สวัสดีค่ะขอบคุณผู้ติดตามใหม่หนึ่งท่านนะคะขอบคุณมากค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญเฮงเรวยๆถูกหวยถูงลอตเตอรี่กันนะคะสวัสดีค่ะสุขภาพแข็งแรงทุกคนเลยนะคะการงานเจริญก้าวหน้าค่ะแขื่เจริญรุะะ่งเรืองค่ะขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะคุณตากำลังล้วงหมูหยองหมูหยองอยู่ตรงตับอุ้ยแม่เจ๋งนะคุณ่าหมดเลยเลยเลี้ยงเยงเลี้ยงไปเลี้ยงเลียงไปเดือนไอ้ไอ้ข้าวไอ้ไอ้ข้าวไอ้ไอ้ข้า การที่สองเลี้ยงไสเดือนการที่สองเลี้ยงไสเดือนหรือ่อบกเลี้ยงอะไรไม่เลี้ยงแม่กินข้าวเสร็จแล้วดูละครตอค่อนะคะละครตลกตลกนะาเดทดเล่น วันดีค่ะขอบคุณนะคะที่กดไลค์ให้ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ134่งรยไลค์ค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณที่กดแชร์ให้นะคะขอบคุณค่ะขอบคุณผู้ติดตั้งใหม่หนึ่งท่านนะคะขอบคุณมากค่ะขอบคุณทุกท่านที่เข้าร่วมชมและให้กำลังใจคุณตาทานข้าว

บรรยากาศอาหรับาอาจกระทบถึงลูกของทุกคนแต่เราจะเริ่มต้นทำในสิ่งที่เราทำได้ทำให้จุดเริ่มต้นของทุกคนรวมกันเป็นพลังกยารเปลี่ยนแปลงใช่หายปี้ล้วเามันยากและซับซ้อนคนที่หนึ่งการบอกจะแก้ไขได้ทั้งหมด จะเป็อุ้ยคุณตากินข้าวจะอม่แล้วคุณตากินข้าวจะหมดแล้วอุ้ยสวัสดีค่ะหนุ่ยสวนปฏิพัทธ์มาแล้วค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณหนุ่ยสวนปฏิพัทธ์ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมและให้กำลังใจคุณตานะคะคุณตากินข้าวจะหมดชามแล้ค่ะขอบคุณมากค่ะใช่เอย่างนี้ร้อนจังขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์